การยกระดับชีวิตของผู้อื่นคือหนทางในการยกระดับชีวิตของตัวเอง อืม ก็เหมือนว่าถ้าเราอยู่แวดล้อมไปด้วยคนแบบไหน ถ้าเราสามารถช่วยยกระดับชีวิตของเขาได้ มันก็เป็นเหมือนการยกระดับคุณภาพชีวิตหรือชีวิตของตัวเราเองด้วยเช่นกัน เพราะว่าการที่เราจะช่วยเหลือคนอื่นได้ หรือช่วยยกระดับคนอื่นได้ นั่นหมายความว่าเราย่อมต้องมีทักษะหรือมีความสามารถในการที่จะช่วยเหลือคนอื่นได้แน่นอน เพราะว่าคงไม่มีใครที่จะสามารถยกระดับชีวิตของคนอื่นได้ โดยที่เขาเองก็แทบจะเอาตัวไม่รอด มันน้อยมากนะครับ ในหนังสือเขาเลยบอกว่า เชื่อได้เลยว่าถ้าเราสามารถยกระดับชีวิตของผู้อื่นได้อะ มันก็คือการยกระดับชีวิตของตัวเราเองได้เหมือนกัน เปรียบเสมือนถ้าเราติวหนังสือให้เพื่อนอ่ะ เราก็จะได้ความรู้จากการติวนั้นไปด้วย เพราะว่ามันเรา มันก็เป็นเหมือนการทบทวนของตัวเราเองว่า เอ้ย ความรู้เนี้ยเราแน่นแค่ไหน แล้วเราถ่ายทอดเราก็ยิ่งจำมากขึ้นนะครับ